Hello, test 1 2 hello 1 2 3 hello test 1 2 1 2 3 4 1. Sound check sound check.
อ๋อ sound check นี่ครับ sound check
จักจักหายจักหายเว้ยจักจักหาย จักจักหายจักหายเว้ยจักจักหาย ดูทั่ว จักหายเว้ย ดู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  แกก็ดู ก็ดู แกก็ดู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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึง
หยุดทำไมกำลังมันเลยพี่
ไม่ต้องหยุดสิไอ้บอลมึงพาใครมาเนี่ย
เอ้านี่คุณอาขุนสมานเพลงโคตรกินใจผมเลย
โคตรใจเลยเขาร้องว่าไงเมื่อกี้
ไม่ได้ยินคำแรกเหรอ
sound check sound check
ได้ไง
พี่นุ้ยฮะ
พี่ลองดึงดิใช่วิกป่ะใส่วิกป่ะ
เฮ้ยโอ้ยบอล
ใครใจถึงก็เอาก่อนกูเลย